มันเอ็นตัวเดียว
ฮู้เรื่องบ่นี่
หานอนหานอน
มันมีชุดเซ็กซี่นำเลย
หานอน
ใส่อันนี้งามบ่
เฮ็ดหน้าเลย
เป็นตาชั่งบ่
เฮ้ย
ฮะ ใส่อีหยัง
ได้ยังนี่
บูลักสีดำบูลักสีชมพูนี่
ได้ยังนี่
น้องใส่บูผมทดลองกันซื้อดอก
เหี้ยป่ะ ฮะ ดูในห้องลา แป๊บนึงครับเจ๊เอาทางข้างล่างนะ
น่าหัก อีหลาคือสร้างเถอะอีหลาคือเป็นตาสร้างเถอะ
โอ้ ยยิ้มขึ้นนะ
ฮะ อีหลาคือเป็นตาสร้างฮะ
คือถึงคือแท้
อีหลาคือเป็นตาสร้างแท
ลูกผู้ใดนี่
้
ลูกผู้ใด
คนเก่งคุณ ลุกขึ้นมาอารมณ์ดี อารมณ์ดีอารมณ์ดี
เพื่อมาเอาเส้นไหม
ไม่ต้องงองเนี่ย
นี่เห็นกล้องแล้ว เห็นกล้องแล้วยิ้ม
เกิบมึงเกิบมึงเกิบ
เย่เย่เย่ ไอ้ยังงามอ่ะ เออสิหาผู้บ่าวบอนี่ฮะ สิหาผู้บ่าวทางไหน ถามแน่
ยิ้มมึงละยิ้มมึง ยิ้มมึงไผสิไปส่งให้ เอาจังซี่อะเสกสิขี่รถไปโรงพยาบาลย่างตาสารแล้วขึ้นไปต่ออีก ซอยพี่นางเอาน้องก่อน
เออไม่ใช่ก็ได้
แล้วลาก็จะค่อยไปต่อไปถ่ากันที่ย่างตาสาร มันจะง่ายไปพร้อมๆกัน เฮ็ดหน้าอูตู้ เฮ็ดหน้าอูตู้
นวด
เฮ็ดหน้าอูตู้เป็นตาสั่งบ่
น่ากะวะ ใช่หัวยังที่ไง โคตรเท่เลย
เป็นตาสั่งบ่
พี่เป็นโคตรเท่พี่เป็นโคตรเท่จระเข้ฟาดหางยี
อีหลาเป็นตาสั่งยิ้มมายิ้ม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 ก่อนลูกยิ้มยิ้มใส่กล่องหน่อยลูกยิ้มใส่กล่องแล้วยิ้มยิ้มยิ้ม
อะไรครับอะไรครับ ปิดปากดูให้ก่อนเฮ้ย อ่ะ
ให้อายอุ้มแน่ลูกให้อายอุ้มแน่อายอุ้มแน่แน่อายไปโรงเรียน เออ เห็นไหม อุ้มเป็นบ่เลย คุณไปหันหน้าเข้าแสงแดดแล้วมันจะงาม หันหน้าไปทางแสงแดดนี่มันมืด
สีเรียงร้าน ปาฏิหาริย์ชัดๆ แม่เนาะบอกเสียงเรียงร้านปาฏิหาริย์ชัดๆเฮ้ย
ให้บักเสกมันซอยจับไปหอดบรรยากาศยังขี่รถต่อ
ไปได้อยู่
บ่ให้มันจับไปหอดหันไปอีก หอดบรรยากาศลงขี่สอดกันไปโรงเรียน
นี่เอาอย่างไร
มันจะปลอดภัย คิดน้ำร้านหน่อยห้องสุดทางอีก
แม่ร้านหายใจบอกกัน
ไหน เป็นหยัง
จับให้พูด นะนอจับให้พูด ไปแล้ว ไปแล้ว
หอมเนี่ยหอมหอมหอมก่อน หอมก่อนจื๊บ
ไปแกเฮียเหรอ ไปหาไอ้เนี่ยไป
เป็นจังได มันเป็นจังได คนนี้
สิไปกินหอนยาบ่นี่ฮะ
เป็นจังได
สิไปกินหอนยาบ่นี่
เป็นจังได
อะไรอ่ะ ฮะ
ตอนแรกก็มา ตอนแรกอีหลาก็มา
สิไปกินหอนยาบ่ อยากจะไปกินหอนยานะ
น่าแลบลิ้น อยากลุกเด้นี่คนนี่ ชิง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 
คือเด็กโบงานเลยวะฮะ ป้าฮาดมีหอดเพชรตัวนี้
มีโบเพชร อีหลาได้ใช้เพชรแล้วนะป๊าดคือดีแต่ว่า
นี่ก็
รองเท้าไข่มุกป๊าดจะได้หูจะหาแต่ของดีๆมาให้ใส่เถอะ
ไข่มุกสวรรค์ ไข่มุกสวรรค์
ทั้งไข่มุกทั้งเพชรนี่
ไอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
คนนี้นี่ดวงดีแต่ว่า เกิดมาดวงดีแต่ว่าได้ใส่ไข่มุกกับเพชรแล้ว
แต่ว่าใส่ทอง
ทั้งเพชรทั้งทอง
มันที่เอ็นตัวนี้
หูเรื่องวะนี่
หานอนหานอน
มันมีชุดเซ็กซี่นำเลย
หานอนสิฟรีเอามายัง
บอมันมีอยู่
บ่ต้องใส่
เดี๋ยวสิให้ใส่อยู่ให้ถ่ายคลิปชุดเซ็กซี่เขา
อุ้ย หลายใส่บ่ฮะ หลายบ่รู้เรื่องนั่นดาว
ยาใส่ให้กับพี่ ศิลปะ
ศิลปะว่าซ่าน กินมาดินไป เอาเกือบรุดเกือบรุดอู้
ไม่เกือบใส่เกือบไหม
ใส่ไหมใส่ไหม
ต้องซักเป็นชุดมันเลยนี่ ซักมันสิหาย
เอาแล้วนอนแล้ว
เด็กหน่อยคือชอบขาเอง โอ้โอ้
โอ้ยตกไปตก
ดิ้นแห้ง อุ้ย มันเป็นอย่างของมันนะ คือดิ้นแห้งเถอะ
อยากไปแล้ววันนี้
อีหลาแม่
โอ้ นี่ก็ดินนะพูด โอ้ มันจะคอหักแม่เว้ย
เอา อุ้ยเนี่ยมันเป็นอย่างล่ะคือมืนคือเอียนแท้
เก่งเงาหนึ่ง อึ้งอ่อง อึ้งอ่อง
อึ้งอ่าง
อึ้งอ่อง
เสียงเอื้อมออก อารมณ์ดี อารมณ์ดีติ
ปากมันดีนะ
มันยิ้มอยู่ เอออารมณ์ดี
ยิ้ม
เอออารมณ์ดี
เอ้าหัวเราะ
อารมณ์ดี อารมณ์ดี
ดูแลบลิ้นอีก
เออหัดเว้าติ หัดเว้าติ เออ เป็นตาซังเนาะ เป็นตาซังเนาะเอ้ย คือเป็นตาซังแท้ เอ๊ะ มันน่าซังอีหลีเดะฮะหาสิหันมา หันใส่แสงแดดจักหน่อยให้มันขาวๆแหน่
ไอ้ก็ร้อน
<laughs> มันออกผิวขาวๆแหน่
เสียยังบ่ตื่นเหรอพี่นาง อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
ชิว
จำเลยวะ อือ
อยากหยอกอยากหยอกติอีหล่าอยากหยอกติลูก อีหล่าอยากหยอกนะ อีหล่าอยากหยอกนะ โอ้ยนั่นๆๆ โอ้ยอยากเว้านำ อยากเว้านำอีหล่าอยากเว้านำนะ ติอุ้ย
เอ
จ๊ะเอ๋
อ
จ๊ะเอ๋
เอาไป
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตี เป็นตาซังบ่
เห็นหนา อีหาหน่อยอีก
หาวอีกต่างหาก
คลิปนี้ก็ฝากติดตามกันแล้วให้ช่องSOMCHAI ELEด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มยิ้ม ยิ้ม